สวัสดีค่ะทุกคน ออกพรรษานี้ทุกคนไปวัดไหนกันคะ
ถ่ายวิดีโอได้
ได้
วันนี้คุณพ่อชวนลูกๆมาวัดทำบุญค่ะ หนูดีจะพาทุกคนไปดูว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรทำกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ไป จบ
เอาทิชชู่เปียกด้วยค่ะคุณพ่อ เดี๋ยวหนูไปเอา
เอากระดาษทิชชู่ด้วย
เอากระดาษทิชชู่กับอันนี้ค่ะ
ได้ด้วยเหรอ
เลือกได้
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ เบอร์ 3 อีกแล้ว เฮ้ย เบอร์ 1
3 ไม่มีเลขตองเลยเหรอ
เอาโบ เราเลือกเอาได้นะ เราเลือกเอาได้เลย ถ้าเราไม่ได้อยากได้ไหนก็บอก
แต่เขาให้มาเยอะ นี่คิดว่าจะได้รางวัลใหญ่มากเลย สาม
ทำไมมันเหมือนซ่าๆ
เพราะว่าเราล้างจาน เอาอีกแล้ว เอาแค่นี้แหละนะ ไอ้อ้วนมันจะ
เมื่อกี้เป็นกิจกรรมการล้วงไหนะคะ เงินที่ได้มาจากการจับฉลาก ทางวัดจะไปสร้างโรงพยาบาลค่ะ การจับฉลากจะเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ถ้าโชคดีก็จะได้รางวัลใหญ่ด้วยค่ะ จะมีคนมาทำบุญไหว้พระจับฉลากกันเยอะมากๆเลยค่ะ เป็นกิจกรรมครอบครัวที่สนุกสนานที่ได้มาเที่ยวในวันนี้ค่ะ วันนี้ไม่ได้มาแค่พวกเรานะคะ คุณพ่อชวนอาโปมาด้วยค่ะ ยิ่งสนุกสนานไปกันใหญ่เลยค่ะ มาคบกันทุกคนแล้วก็มากันเยอะๆก็ยิ่งสนุก ถ้าพี่พลอยไม่ได้ไปอเมริกา พี่พลอยก็น่าจะมาด้วยค่ะ แต่ว่าพี่พลอยไปอเมริกาแล้ว ไม่ได้มาด้วยนะคะ รอบนี้ การจับฉลากถ้าได้รางวัลใหญ่ก็จะได้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ตู้เย็น เครื่องซักผ้า อะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าไม่ได้รางวัลใหญ่ก็จะเป็นทิชชู่กับน้ำยาล้างจาน แล้วก็ทิชชู่เปียกค่ะ ถ้าเราไปจับฉลากเยอะๆ เราทางวัดก็จะได้เงินเยอะๆค่ะ จะได้ไปสร้างโรงพยาบาลต่อค่ะ ได้ลุ้นรางวัลใหญ่แล้วก็ได้ทำบุญไปในตัวด้วยค่ะ ส่วนพวกเราวันนี้ก็ไม่ได้รางวัลใหญ่ ได้ทิชชู่กลับบ้านไปค่ะ แต่ก็สนุกมากๆเลยค่ะ ไว้จะมาอีกนะคะ แล้วเราก็จะไปเที่ยวต่อวัดที่สองค่ะ